เอาละครับ สวัสดีวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้
เอ๊ะอีกประตูอยู่ไหนวะ
อี เอ็ม พี Tech กันนะครับ ซึ่ง อี เอ็ม พี Tech เนี่ยมันเป็นเทคของตัวเจ้า Singularity นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้คนดูดูก่อนนะว่า มุมมองของ Killer การใช้ อี เอ็ม พี Tech มันเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไล่เจ้าตัวเกเบรียลโซมะนะครับ แล้วตอนที่ผมไล่เนี่ย ผมก็ใช้ Slipstream แล้วก็ warp อันนี้คือไม่ใช่เทคนิค อี เอ็ม พี นะ แต่จังหวะเนี้ยคือผมได้ยินเสียงกรี๊ดจากตัวเดไว้นะครับ ผมก็เลยรู้ว่าเขากำลังจะเปิดประตูนะ add-on อันที่สองนะ เป็น add-on ที่สำหรับไว้ดูใครกำลังพังกล้องหรือว่าพัง Slipstream บนหลังเขานะครับ เวลาเขาใช้ อี เอ็ม พี เขาจะกรี๊ดออกมานะครับ ผมก็เลยรู้ว่าเขาอ่ะยืนอยู่ใต้กล้องฝั่งซ้ายของประตูเนี้ย ผมเลยรู้ว่าไอ้เดไว้มันใช้ เพราะว่าสถานะ Slipstream มันหายไปจากตัวมันนะ ทีนี้ผมก็เลยคุมกล้องด้านขวานะครับ ปุ่มที่เกี่ยวข้องกับกล้องของ Singularity นะครับ จะมีทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันก็คือ ปุ่ม Control สำหรับการเข้าไปดูกล้อง ปุ่ม Space Bar สำหรับการออกจากกล้อง และปุ่มคลิกขวาสำหรับการกลับไปกล้องเดิม ที่ที่เราเคยคุม มองไปที่กล้องครับ กด Control นะครับ จากนั้นก็หาเซอร์ เราจะยิง Slipstream ไปก่อนนะ แล้วเราเห็นกล้องข้างหน้าติด อี เอ็ม พี เห็นไหมครับ ซ้ายมือนะฮะ เรากด Control คุมกล้อง จากนั้นกดคลิกขวากลับไปกล้องเดิมครับ แล้วก็เล็งไปที่เซอร์ เราจะวับได้ทันที เห็นไหมครับ เนี่ยครับคือเทคนิค อี เอ็ม พี Tech นะครับ คนที่เล่นบางที ยังไม่รู้ครับว่ามีมีมีเทคเนี้ย คนที่เล่น Killer บ่อยๆ บางทียังไม่รู้ว่าวิธีเนี้ยทำได้อะเออ Amazing มากนะนะครับ จังหวะนี้ผมก็มีการผิดพลาดนิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็กลับมาได้นะครับ นี่ครับ ผมเล็งผิดกล้องครับ กล้องนี้ไม่ติด อี เอ็ม พี นะครับ แต่ก็กลับมาได้เหมือนกันนะ นี่มันก็ว้าไวกว่าเดิมนะ
มาดิ
ไวไวกว่ารอ cooldown นะครับ
มาดิ
เราต้องเราต้องจำปุ่มให้ได้นะว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรได้บ้าง ปุ่มคลิกขวาใช้กลับไปกล้องเดิมอะไรแบบเนี้ย ต้องจำให้ได้ ก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปผมเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนดูมากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่า
มาดิคล้ายๆกับ ไอ้นี่แหละ คล้ายๆกับ อินเฮดอะที่มันเห็นกล่องเฮด
ตัวละครเนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ คือคือคนอ่ะไม่ค่อยเล่นกัน เพราะว่ามันมีตัวละคร
จะเก็บจะได้เก็บไหม
killer ตัวอื่นๆอ่ะที่ใช้แทนกันได้นะ
ผมว่าผมต้องซ้ำว่ะ
อย่างเช่นตัวเดโมเดโมกอกอนอ่ะ อืม ก็พุ่งไปเลยก็จบ
นี่ครับวิธีเซต
เวสเกอร์พุ่งก็เลยเจ็บไปเลยอะไรเงี้ย ง่ายกว่าเยอะเลย ง่ายกว่าต้องมาตั้งกล้อง
นี่ครับอย่างนี้แล้วก็เซตห่างๆตรงนี้มีกล่องพอดีก็เลยสบาย
แล้วก็ค่อย warp ใส่ แถม เคาน์เตอร์ง่ายด้วยก็คือกดอี เอ็ม พี เดินช่วยเพื่อน
เซตไว้สองลูกห่างๆครับ
ทำให้กล้องหายก็คิดว่ามันเป็นตัวที่ยากพอสมควรครับ
แล้วก็ต้องต้องต้อง
ก็เทคนิคนี้ก็จะเป็น
นี่ครับมีคนเก็บอี เอ็ม พี ไปแล้วอันหนึ่ง
เป็นเทคนิคที่ผมอยากแชร์เอาไว้ให้คน เผื่อคนมาสนใจตัวเจ้า Singularity เล่นนะ
ให้เขาใช้ไปครับ
ก็ลองเทคนิคนี้ไปฝึกกันได้นะ
ให้เขาใช้ไป นี่ติดกรีดด้วย add-on ติดกรีดครับ
แล้วก็เทคนิคนี้ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเฝ้าประตูนะเพราะว่า
ถ้าเขาแก้จะติดกรีดนะครับ
มันมีหลายวิธีเลยครับที่เราจะใช้กล้องได้อาทิเช่น
เฮ้ยดี อันนี้ขาแมงมุม
เราวางกล้องไว้อะเราวางกล้องไว้ใต้เครื่องแล้วกล้องนั้นน่ะโดน
ไม่ใช่ขาแมงมุมเออขา
อี เอ็ม พี นะครับ แล้วตรงนั้นอ่ะโล่งๆเลยครับ
ฉีกทิ้งละ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นด่านลงปืน
ไม่ได้ใช้
โล่งๆเลย แล้วเรายิงกล้องใหม่ไป
เฮ้ยอันนี้การ์ตูนของมัน
แล้วเราไปไปเล็ง slipstream ใส่ แล้วเราก็ คุมกล้อง อี เอ็ม พี ที่อยู่ใต้เครื่องนั้นน่ะ แล้วก็วาร์ปได้ทันที ทำงี้ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องคุมประตูนะครับ โอเคฮะ ก็คลิปนี้ ขอบคุณมากนะ
โอ้อดได้ stack เลยเฮ้ยได้ได้เหรอ?